สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในรายการพระคำนำชีวิตนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องที่ 82 นะครับในมัทธิวบทที่ 13 ข้อ 33 นะมัทธิวบทที่ 13 ข้อ 33 นะก็เป็นคำอุปมาเรื่องเชื้อขนม นะพระองค์ตรัสคำอุปมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนเชื้อซึ่งผู้หญิงคนหนึ่ง เอามาเจือลงในแป้ง3ถัง จนแป้งนั้นฟูขึ้นทั้งหมด นะเมื่อพูดถึงเชื้อ นะครับ จากที่เราศึกษามา อาจจะมองในความหมายของเชื้อร้ายใช่ไหมครับพระองค์พูดถึงเชื้อของพวกฟาริสี นะถ้าเราจำได้ตอนที่พระเยซูเลี้ยงคน 5,000 คน แล้วก็เมื่อเลี้ยงเสร็จแล้วเนี่ยพระองค์ก็เสด็จไปที่หนึ่งแล้วก็พระองค์ก็พูดถึงเชื้อ นะสาวกบอกว่าเราไม่ได้เอาขนมปังมานะทำไมพระองค์พูดถึงเชื้อ นะแต่ไม่ใช่เชื้อที่ทำขนมปังแต่ว่าเป็นเชื้อร้ายของพวกฟาริสีนะครับอันนั้นก็มีอีกมุมหนึ่งของเชื้อแต่ว่าพระคัมภีร์ตอนนี้กำลังพูดถึงอีกมุมหนึ่งของเชื้ออาจจะ ภาษาปัจจุบันคือยีสต์นะเชื้อยีสต์นะตัวยีสต์เนี่ยจะทำให้ขนมปังฟูนะแล้วก็มีขนาดใหญ่ นะซึ่งการ เชื้อของมันเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ นะ มีไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะว่าถ้าเราไม่ใส่เชื้อไม่ได้ใส่เชื้อหรือใส่ยีสต์เนี่ย ขนมปังมันก็จะไม่ฟูแล้วก็จะเป็นก้อนเล็กๆก็จะ ไม่สามารถเพิ่มปริมาณได้ นะครับเช่นเดียวกันเราชื่อเราเป็นเชื้อหรือเปล่า เราพูดถึงเชื้อดีนะเราไม่พูดถึงเชื้อร้ายเราเป็นเชื้อดีไหมนะครับหลายครั้งเนี่ยการทำงานของเชื้อเนี่ยเรามองไม่เห็น เชื้อ ว่าเชื้อมันอยู่ตรงไหนของขนมปัง นะครับแต่ เรารู้ว่ามันมีเชื้ออยู่ เรารู้ว่ามันมีการทำงานอยู่นะครับ มุมหนึ่งก็คือว่าในคริสตจักรของเราในสังคมเราเนี่ย มันมีคนทำงานที่อยู่เบื้องหลังโดยที่เราไม่รู้นะครับ อาจจะเป็นแผนก หลบมุมไหนอะไรก็แล้วแต่นะแต่ว่าก็มีความสำคัญหรือหลายครั้งเนี่ยเราอาจจะเป็นเชื้อนั้นเองนะที่เป็นคนทำงานอยู่ข้างหลังโดยที่เราไม่จำเป็นต้องให้ใครรู้ก็ได้ นะเราไม่จำเป็นต้องประกาศตัวว่าเฮ้ยเราทำงานตรงนี้นะเราช่วยเหลือตรงนี้นะบางทีก็ไม่จำเป็นแต่ว่าเรายังคงทำหน้าที่ของเราในการเป็นเชื้อ เพื่อให้ขนมปังนั้นฟูขึ้นนะ เช่นเดียวกันชีวิตของเราการรับใช้ของเราบางทีก็ไม่จำเป็นต้อง อาจจะไม่ต้องมีตำแหน่งก็ได้ใช่ไหมไม่ต้องเป็นที่รู้จักก็ได้ เราทำงานเงียบๆอยู่ข้างหลังทำงานเป็นเบื้องหลังของทีมเป็นเบื้องหลังของงานหลายๆอย่างที่จะทำให้เกิดความสำเร็จนะครับผมยกภาพหนึ่งก็คือภาพของ เขาเรียก backstage ใช่ไหม backstage เรารู้จักนะ backstage เนี่ยจะไม่มีตัวตน คนชมผู้ชมเนี่ยจะไม่เห็นหน้า backstage หลายที่เนี่ยก็จะแต่งตัวดำนะแล้วก็มืดๆมองไม่เห็น <laughs> แต่ว่าถ้าไม่มี backstage นะ การแสดงหรือโชว์เนี่ยไม่สามารถดำเนินไปอย่างต่อเนื่องได้ คนเหล่านี้มีความสำคัญนะเพราะนั้นหลายครั้งเราก็ต้องปรารถนาที่จะเป็นคนเหล่านี้เหมือนกันนะซึ่งอาจจะไม่ต้อง เสนอหน้า <laughs> เสนอหน้าให้คนอื่นเห็นก็ได้นะทำงานเบื้องหลังรับใช้พระเจ้าแบบไม่มีตัวตนแล้วก็ให้สิ่งที่เกิดขึ้นให้ผลที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ ทุกคนจะสรรเสริญพระเจ้าจากสิ่งที่เราทำ นะขอพระเจ้าอวยพรครับ